ไส้เดือนเป็นสัตว์ในไฟลัมแอนนิลิดา คลาสโอลิโกคีตา ลักษณะเด่นของสัตว์ในไฟลัมนี้คือลำตัวเป็นปล้องเรียงต่อกัน ปล้องของไส้เดือนดินแต่ละปล้องมีความกว้างใกล้เคียงกัน ไส้เดือนดินทั่วโลกมีหลายพันชนิด ส่วนมากอาศัยอยู่บนบกในดินที่ค่อนข้างชื้นและมีอินทรีย์วัตถุ ไส้เดือนจะมีลักษณะรูปร่างทรงกระบอกยาว ลำตัวปล้องเรียงต่อกัน ปล้องทุกปล้องมีเดือยหรือซิตี้เป็นแท่งยื่นออกมาที่ผิวตัว และปล้องแต่ละปล้องมีลักษณะเดียวกัน รูปร่างสมมาตรแบบซ้ายขวา ที่มีคิวติเคิลหุ้มลำตัวเป็นมันวาวทำให้เกิดสีคล้ายสีรุ้ง ผิวตัวเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา เกิดจากเมือกที่สร้างมาจากต่อมเมือกสร้างเมือกปล่อยออกมาเคลือบผิวตัว ไส้เดือนแบ่งออกเป็น 3 ชนิดใหญ่ๆ 1. อะนิซิก คือไส้เดือนใต้ดิน อาศัยอยู่ในชั้นดินที่ลึกกว่าชั้นแร่ธาตุ นำอาหารที่เป็นขยะอินทรีย์บริเวณผิวดินไปกินในรูทวารของมัน 2. แอนโดจีอิก ไส้เดือนในชั้นดิน ขุดรูทวารอยู่ในชั้นบนของชั้นแร่ธาตุของดิน หาอาหารจากขยะอินทรีย์ใต้ดิน อีพีจี คือไส้เดือนผิวดิน อาศัยอยู่ในชั้นผิวดิน ขุดรูไม่เป็นหลักแหล่ง กินอาหารจากขยะอินทรีย์ คุณสมบัติทางชีววิทยาของไอซีเนีย การหายใจ การย่อยอาหาร การขับถ่าย และการสืบพันธุ์ ไส้เดือนหายใจทางผิวหนัง และต้องอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีความชื้นอย่างน้อย 40% ถ้าผิวของมันแห้งจะไม่สามารถหายใจได้และจะตายในไม่ช้า ไอซีเนียมีกึ๋นคล้ายกับไก่ พวกมันกินแบคทีเรีย เชื้อรา และขยะอินทรีย์ ขยะที่เน่าเปื่อยมีขนาดเล็กพอที่จะนำเข้าปาก มันสามารถบริโภคอาหารเท่าๆ กับน้ำหนักตัวทุกๆ 24 ชั่วโมง เฉลี่ยแล้วประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวทุกๆ 24 ชั่วโมง